มีหมอคนหนึ่งนะ เป็นคนหนุ่มไฟแรง จบแพทย์ที่เชียงใหม่ ก็ เรียนต่อ เป็นแพทย์เฉพาะทาง ทันทีเลย เรียนด้านเวชศาสตร์ครอบครัว ซึ่งก็ เป็นการเรียนที่หนักนะ แต่ก็ มีความสุข ที่ได้เรียนรู้เพราะว่ารักความเป็นหมอ มิหนำซ้ำยังเรียนปริญญาโท ของคณะวิศวะอีกนะ เรียนเรื่องวิทยาการความรู้วิทยาการข้อมูล เพราะตั้งใจจะ ทำการศึกษาวิจัย เกี่ยวกับเรื่อง การระบาดของโรค หรือว่าระบาดวิทยา ได้ปริญญาโทจบแล้วก็ สมัครเป็นอาจารย์แพทย์นะ ก็ได้เป็นอาจารย์แพทย์สมใจ ชีวิตก็ทำท่าว่าจะรุ่งโรจน์ ในด้านของอาชีพการงาน ชีวิตส่วนตัวก็กำลังจะไปได้ไกลนะเพราะว่า กำลังจะแต่งงานแล้วก็ กำลังจะมีบ้านใหม่ แต่แล้วเนี่ยก็วันหนึ่งก็พบว่าตัวเองนี่เป็นมะเร็ง ปอดระยะสุดท้าย หมอบอกว่ามีเวลาอยู่ได้ ประมาณหกเดือน ตัวเองเพิ่งอายุยี่สิบแปดเองนะ อนาคตที่รุ่งโรจน์นี่ ก็เหมือนจะ ดับวูบไปเลย หมอคนนี้ชื่อหมอกฤตไทยนะซึ่งหลายคนนะคงจะรู้จัก จากการติดตามเพจ หมอกฤตไทยเนี่ย เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่ ทีแรกก็ ทำใจยากนะ เพราะว่าอายุยังไม่มากนะแค่ยี่สิบแปด งานการก็ดีชีวิตส่วนตัวก็ก็ดีก็กำลังจะ ไปไกล บอกว่าคนเราเนี่ย มันก็แปลกนะ ไม่ทันได้แก่เลยก็ใกล้จะตายแล้ว คนส่วนใหญ่นะมีโอกาสได้แก่ก่อนที่จะตาย แต่ตัวแกนี่ ไม่มีโอกาสได้แก่ แต่ก็ไม่ได้ท้อนะ ยอมรับ ความจริงของชีวิตแม้ว่าจะเจ็บปวด ก็เลย อยากจะเอา ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาเป็นประโยชน์ กับผู้คนทั้งหลาย โดยเฉพาะคนหนุ่มสาววัยเดียวกับตน ก็เลยทำเพจใน Facebook นะชื่อว่าสู้ดีวะเมื่อปีที่แล้ว อาตมาเคยเอาเรื่องของหมอกิตไทยนี่มาพูดเมื่อปีที่แล้วตอนที่ เปิดเพจนี้ใหม่ๆนะสู้ดีวะ ในแง่หนึ่งก็เป็นการให้กำลังใจ คนที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง นะว่า อย่าเพิ่งหมดหวังกับชีวิตนะแต่ใดที่ยังมีลมหายใจก็ต้องมีความหวัง อย่าปล่อยใจให้จมอยู่ความหดหู่ท้อแท้ ขณะเดียวกันก็ อยากจะให้ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นอนุสติเป็นบทเรียนชีวิต นะกับคนหนุ่มสาว เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า เพราะว่า ชีวิตนี้มันเปราะบางนะ คนหนุ่มสาวจะไม่ตระหนักนะว่าชีวิตมันเปราะบาง แต่ถ้าวันใดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายนี่ถึงจะรู้นะว่าชีวิตนี้มันเปราะบางมันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า สามารถจะใช้ชีวิตไปในทางที่ ถูกต้องได้ หรือมีคุณค่าเนี่ย แม้ชีวิตจะสั้นนะแต่ว่าก็ ถือว่า คุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมา เพจนี้นี่ก็ มีคนติดตามเยอะนะ แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจ หลังหมอกิตไทยก็พิมพ์หนังสือออกมาเล่มหนึ่งนะ ชื่อเดียวกับชื่อเพจนะชื่อสู้ดีวะ แต่ว่าออกมาได้ แค่เดือนสองเดือนนะ ก็ปรากฏว่า วันนี้หมอกิตไทยนี่ก็มีข่าวว่าเสียชีวิตละ ก็เรียกว่า มีเวลาประมาณหนึ่งปี ในการที่จะ ใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยให้มีคุณค่ามีประโยชน์ นะต่อ ผู้อื่น แล้วก็ไม่ลืมที่จะใช้เวลาที่มีอยู่น้อยนิดเนี่ยเพื่อ ประโยชน์ของตัวเองด้วย หมอกิตไทยเนี่ยในแง่หนึ่งก็เป็นแบบอย่างนะ ที่ดีนะของคนที่ แม้ว่าจะเจอโรคร้ายแต่ว่าก็ยอมรับความจริง ของชีวิตได้ไม่มัวแต่ หดหู่ท้อแท้โวยวายตีโพยตีพาย ทำไมต้องเป็นฉัน ก็อาจจะมีบางช่วงนะที่มีความรู้สึกแบบนี้ซึ่งเป็นธรรมดาของปุถุชน นะแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะจมอยู่กับความหดหู่ คนเราพอยอมรับความจริงแล้วเนี่ยมันก็สามารถจะเดินหน้าต่อไปได้ เดินหน้าต่อไปได้หมายความว่าเนี่ยในแง่หนึ่งก็ ดูแลรักษา ร่างกายของตัว มีช่องทางอะไรที่จะเยียวยารักษาหรือว่า ช่วยทำให้คุณภาพชีวิตมันไม่แย่ลง ในช่วงที่ยังมีลมหายใจก็ทำ แต่ว่าไม่ได้ทำแต่เฉพาะเรื่องของการ ดูแลสุขภาพกายนะ ตอนหลังหมอกฤตไทยก็ เห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพใจด้วย เพราะว่าสำคัญมาก คนเราเวลาเจ็บป่วยเนี่ยมันก็ไม่ได้ป่วยแต่กายอย่างเดียวป่วยใจป่วยใจเพราะความกลัว เพราะความหดหู่ ซึ่งมันก็เป็นการซ้ำเติมให้ทุกข์มากขึ้น ป่วยกายนี่อาจจะรักษาไม่ได้เพราะว่า วิทยาการเทคโนโลยีมีจำกัด แล้วก็โรคก็ลามมาเยอะแล้วแต่อย่างนั้นก็ ดูแลใจไม่ให้ทุกข์ทรมาน อันนี้คือสิ่งที่ หมอกฤตไทยก็พยายามทำนะ แล้วก็เอามาเผยแพร่มาบอกเล่า ให้เป็นข้อคิดนะสำหรับ คนหนุ่มสาว และที่สำคัญคือว่าก็ยังนะมีความหวังนะ มีความหวังกับการใช้ชีวิตแต่ละวัน หรือแม้กระทั่งแต่ละชั่วโมงเนี่ยให้มีคุณค่า แม้ว่าเจ็บป่วยก็ยังมีเวลาออกกำลังกายดูแลใจใส่สุขภาพ นะ แล้วก็ อะไรที่ทำประโยชน์ให้กับ ผู้อื่นได้ก็ทำ หนังสือหรือว่าข้อคิดของหมอกิตไทย ที่ ถ่ายทอดออกมา ให้กับ คนทั่วไปเนี่ย หลักๆก็มีอยู่สามเรื่องนะ ซึ่งล้วนแต่มีคุณค่าแม้กระทั่งกับคนที่ไม่ได้ป่วย หรือแม้จะไม่ใช่เป็นคนหนุ่มคนสาว ซึ่งหลายข้อนี้ก็ตรงกับหลักธรรมทางพุทธศาสนานะ เช่นข้อแรกคือว่าให้ รู้จักอยู่กับปัจจุบัน ให้ใช้ วันนี้นะเหมือนกับเป็นวันสุดท้าย นะ คนเราเนี่ยถ้าหากตระหนักว่า เราอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้เนี่ย หรือตระหนักว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของเรา เราจะใช้เวลาอย่างมีคุณค่ามากขึ้น อะไรที่ดีอะไรที่ควรทำก็รีบทำอะไรที่สำคัญต่อตนเอง ต่อญาติมิตร ต่อคนรักก็จะรีบทำไม่ผัดผ่อน ความทุกข์ของคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่คิดว่ามีเวลา และไม่ใช่แค่มีเวลา สองสาม วันอาจจะมีเวลาเป็นปีๆก็เลยเอาแต่ผัดผ่อน ได้แต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ท้ายเนี่ย ไอ้สิ่งที่ควรทำก็ไม่ได้ทำเพราะว่า ความเจ็บความป่วย หรือความตายนี่มัน มันมาประชิดตัวซะก่อน คนเราถ้าคิดว่าหรือตระหนักว่าวันนี้วันสุดท้ายของเราเนี่ย ในแง่หนึ่งเราก็จะ ทำดีกับคนรอบข้างคนที่อยู่ รอบตัวเรานะ เราจะไม่เอาแต่ใจตัว เราจะคำนึงถึง นะ ความรู้สึกของ คนรอบข้างมากขึ้น ยิ่งถ้านึกว่าไม่ใช่แค่วันนี้วันสุดท้ายของเราอาจจะเป็นวันสุดท้ายของคนที่เรารักด้วยเนี่ย พวกเราจะปฏิบัติกับเขาอย่างดีไม่ หุนหันพลันแล่นนะ และพอเราทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย คนที่มีความสุขก็คือเรานะไม่ใช่แค่ คนที่เราทำดีด้วยเท่านั้น เราก็ไม่รู้สึกผิดอะไร เราก็รู้สึกว่าโอ้เราได้ ได้ทำดีกับคนที่เรารัก นะไม่มีอะไรที่จะ ติด ติดค้างใจ นะหรือว่าขุ่นข้องหมองใจ ไอ้การที่เราใช้ชีวิต วันนี้มันก็มาสุดท้ายเนี่ย ไม่ทำให้เราเนี่ย ไม่ คิดรอความสุข จากวันพรุ่งนี้นะ คนหลายคนเนี่ยรอความสุขหรือคาดหวังความสุข ที่อยู่ข้างหน้าหรือพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ นะ และระหว่างที่ ส่วนวันนี้ก็อยู่แบบนะก้ำกลืนฝืนทน นะ หรือบางทีก็มีความทุกข์นะเพราะว่ารอ คาดหวังความสุข วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตระหนักว่าวันนี้เราจะเป็นวันวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเรา เราจะไม่รีบฉวยเราจะไม่รีบรอคาดหวังความสุขวันพรุ่งนี้ แต่เราจะ รู้จักขวนขวายหาความสุขในวันนี้เลย และความสุขในวันนี้นี่มันไม่จำเป็นต้องกินดื่มเที่ยวเล่นหรือช็อปก็ได้นะ เพราะว่า ถ้าเรารู้จักมอง หรือตระหนักว่าวันของเราเนี่ยมันมีเวลาเหลือไม่มากเนี่ย เราจะพบว่าเนี่ย สิ่งธรรมดาธรรมดาในชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันก็สามารถจะเป็น แหล่งที่มาแห่งความสุขได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองเนี่ยที่คุณหมอแก แกได้ย้ำเอาไว้นะก็คือว่าให้รู้จักขอบคุณ นะ ความปกติธรรมดาของชีวิต หลายคนเนี่ยไม่ได้ตระหนักเลยนะว่าการที่ชีวิตเราเนี่ยปกติเนี่ย มันเป็น โชคมันเป็นสิ่งวิเศษนะ อันนี้แกพูดจากประสบการณ์ตัวเองนะเพราะว่า เมื่อเป็นคนป่วยเนี่ย การหายใจ มันไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆไอ้การที่ แต่ละวันแต่ละวันหายใจโดยที่ไม่เหนื่อยหอบเนี่ยมันก็ถือว่า เป็นความสุขแล้วล่ะ วันไหนที่ไม่เจ็บไม่ปวด มันก็เป็นความสุขแล้วล่ะ ถ้าคนไม่ได้ตระหนักนะว่า วันปกติธรรมดาคือวันที่เราไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่มีความเจ็บความปวดที่หลังไม่ต้องนอนติดเตียงเนี่ย อันนี้คือความสุขแล้วล่ะ นะ แล้วเราไม่จำเป็นต้องรอให้เจ็บให้ป่วยหรือต้องปวดซะก่อนนะถึงจะมาเห็นคุณค่าของการไม่เจ็บไม่ปวด หรือว่าเห็นคุณค่าของความปกติธรรมดา ถ้าเรารู้จักใคร่ครวญหน่อยก็จะรู้ว่าเนี่ยการที่ชีวิตเราเนี่ยมันไม่ มันปกติธรรมดาเนี่ย นะไม่ต้องมีความสนุกสนานไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่ต้องไปกินดื่มเที่ยวเล่นอะไร นะแค่ปกติธรรมดานี่มันก็เป็นความสุขแล้ว นะคุณหมอแกบอกเนี่ยให้รู้จักขอบคุณชีวิตที่ปกติธรรมดาเสียบ้างนะ ถ้าคนเรานี่จะไม่รู้สึกชื่นชมหรือขอบคุณความสุข จาก ชีวิตที่ปกติธรรมดานะถ้าเราคิดว่า เรายังมีพรุ่งนี้เรายังมีมะรืนนี้ เรายังมีอีกหลายปีอีกสิบ ยี่สิบ สามสิบปีรออยู่ข้างหน้า เราจะไม่ ไม่เห็นคุณค่าของ ความปกติธรรมดาเลย หรือถ้าเราไม่ได้นึกถึงว่าสักวันหนึ่งเราต้องเจ็บต้องป่วย หรือต้องมีทุกขเวทนานี่เราจะไม่รู้สึกเลยนะว่า ไอ้การที่เรา มีชีวิตปกติธรรมดานี่มันเป็นโชคเป็นความสุข และถ้าเรารู้ว่าเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยมันเหลือน้อยลงไปแล้วนะ มันไม่ใช่แค่ความปกติธรรมดาของชีวิตคือความไม่เจ็บไม่ป่วยเท่านั้นนะ การที่ ได้อยู่ กับคนรัก ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ในยามเช้า ได้เห็นดอกไม้นะได้เห็นท้องฟ้า โอ้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะ ความสุขมันอยู่ข้างหน้าเรา แต่เราไม่ค่อยเห็นจนกว่าเราจะตระหนักว่า เรามีเวลาเหลือในโลกนี้ไม่นาน มีนักดนตรีคนหนึ่งนะ วิลูโกจอห์นสันนี่ แกเป็นนักดนตรีที่ดังนะเพราะว่าเป็น คนบุกเบิกพวกพังเนี่ย ตอนที่หมอวินิจฉัยว่าแกเป็นมะเร็งตับอ่อนเนี่ยโรคเดียวกับสตีฟจ็อบส์นี่ แกบอกพอแกออกมาจากโรงพยาบาลนะ มันมีความรู้สึกสดชื่นมีชีวิตชีวามากเลย ไม่ว่าจะดอกไม้สายลม เมฆท้องฟ้านี่ มันมีความหมายใหม่กับเขา มันสวยงามมาก การเดินบนท้องถนน มันกลายเป็นสิ่งวิเศษ ทั้งที่แต่ก่อนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่วิเศษไปแล้ว เพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่า จะได้เจอภาพนี้อีกนานเท่าไหร่ ของธรรมดานี่มันกลายเป็นของ วิเศษที่ทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย คนเราพอถ้าไม่ไม่ใกล้ตายนี่จะไม่รู้นะว่า ไอ้สิ่งที่เราเห็น เป็นธรรมดาเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ย มันมีคุณค่า มันมีความหมาย มันมีความสวยงาม แต่พอ รู้ว่าเราจะอยู่ได้ไม่นานเนี่ยโอ้ยไอ้พวกนี้ สิ่งปกติธรรมดา ทั้งที่มีอยู่กับตัวเราแล้วที่เราประสบพบเห็นนี่มันจะกลายเป็นสิ่งที่ สามารถจะให้ความสุขกับเราได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเรายังไม่ทันเจ็บไม่ทันป่วยนะอย่างน้อยก็รู้จักขอบคุณ รู้จักชื่นชมสิ่งเหล่านี้ไว้ นะเพราะเป็นความสุขที่หาได้ง่าย ไม่ต้องรอความสุขวันพรุ่งนี้ไม่ต้องรอ การกินดื่มเที่ยวเล่นก็ได้ แล้วประเด็นที่สามที่คุณหมอเกไทยกันเน้นนะหรือว่า แก นำมาแลกเปลี่ยนเป็นบทเรียนชีวิตนี่ก็คือว่า อย่าเสียเวลากับเรื่อง ที่ไม่เป็นเรื่อง เรื่องจิ๊บจ้อยเรื่องที่ชวนหงุดหงิด แต่ว่า แต่ว่าเตือนว่าเนี่ยหลายคนเนี่ย เป็นทุกข์กับงานการ มี ความเบื่อหน่ายกับองค์กร หรือว่ากังวลกับ พุงย้อยๆของตัว เวลาไป ดัดผมเห็นผมหยิกหน่อยก็ไม่พอใจ นะ ไม่พอใจกับการที่มีสิว หรือไม่พอใจกับการที่ กล้ามเนื้อซิกแพคนี่มันไม่ชัดเจน บอกว่าเนี่ยปล่อยไปเถอะนะอย่าไปช่างหัวมันบ้าง นะ แกว่าก่อนหน้านี้แกเคยเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าพอรู้ว่าตัวเองจะอยู่ได้ไม่นานไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจิ๊บจอยไปเลย แกบอกว่าในเชื่อผมเถอะนะไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ย คุณจะไม่คิดถึงมันเลยถ้าคุณใกล้ตาย ถ้าใกล้ตายเมื่อไหร่เรื่องพวกนี้กลายกลายเป็นเรื่องจิ๊บจอยที่ เราไม่สนใจเลย แต่เราไม่ต้องรอให้เป็นคนใกล้ตายแล้วก่อนนะถึงจะ เห็นว่าไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ควรเสียเวลา นะ เพราะจริงๆเนี่ย แม้เราจะไม่ ยังไม่ใกล้ตายยังไม่เจ็บป่วยเนี่ย แต่ถ้าเราลองนึกสบ้างว่าสักวันหนึ่งเราต้องตาย นะอันนี้ทางพระเรียกว่ามรณสติเจริญมรณสติ เราก็จะตระหนักว่าเวลาของเราในโลกนี้มันเหลือน้อยไปทุกทีแล้ว เวลาของเราเหลือน้อยลงไปทุกวันทุกชั่วโมงไม่ว่าหนุ่มสาวหรือแก่ ในเมื่อเวลาเราเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยจะเอาเวลาที่มีอยู่ หรือเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ใช้กับอะไรนะหมดไปกับ เรื่อง ไม่เป็นเรื่อง เรื่องจิ๊บจ้อยเรื่องหงุดหงิด นะ ซึ่งหลายคนเป็นกันนะ นะ เพื่อนบ้านส่ง เปิดเพลงดังก็ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขา แฟนลืมวันเกิด นะ ก็หัวเสีย หรือว่า โทรศัพท์ มัน มันไม่ใหม่พอมันไม่รุ่นใหม่พอก็ รู้สึกแย่ หรือไป ทะเลาะเบาะแว้ง เพียงเพราะว่า เพื่อนร่วมงานมีความเห็นไม่ตรงกับเรา เราเสียเวลาไปกับเรื่องพวกนี้เยอะนะ โดยที่ไม่ตระหนักว่า เวลาของเราในโลกนี้มันเหลือน้อยไปทุกทีทุกที ถ้าตระหนักว่าเวลาเราเหลือน้อยนะ แม้จะยังไม่ป่วยเนี่ย เราจะไม่มัวเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ หรือไม่มัวเสียเวลากับความทุกข์เรื่องที่น่าหงุดหงิด อีกอันหนึ่งที่เขา ที่หมอเกไทย บอกคือว่าเนี่ยอย่าไปเสียอย่าใช้เวลา อย่าเสียเวลาของเราเนี่ย เพื่อความฝันของคนอื่น นะ อันนี้บอกคนหนุ่มสาวโดยตรงเลยนะ อย่าใช้เวลา เรียกว่าทั้งชีวิตเนี่ยเพื่อตอบสนองความฝันของคนอื่น อันนี้พูดไปแล้วเมื่อวานนะว่าเนี่ยหลายคนคนหนุ่มสาวหลายคนเนี่ยเป็นทุกข์มากนะ ทุกข์เพราะว่า ทุกข์กับความคาดหวังของสังคมและคนรอบข้างคนรอบข้างนี่เป็นพ่อแม่ก็ได้ เป็นเพื่อนก็ได้ เขาคาดหวัง หรือเขาอยากให้เรา สนองความฝันของเขา เขาทำไม่ได้เขาก็อยากให้ลูกให้หลาน สนองความฝันของเขา แล้วถ้าถ้าเราเนี่ย ใช้ชีวิตของเราเนี่ยเพื่อสนองความฝันของคนอื่นนี่ ไอ้ชีวิตของเราเองเนี่ย ไอ้การมีชีวิตของเราเองมันก็จะ ไม่มีวันได้เกิดขึ้นเลย และเสร็จแล้วก็ทุกข์ระทมนะกับการที่ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบ ที่ตัวเองใฝ่ฝัน อันนี้ก็เป็นกันเยอะนะในหมู่คนหนุ่มสาวเนี่ย ใช้ชีวิตเพื่อสนองความคาดหวังของคนอื่น จนไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย มีความมุ่งหวังอะไร กับชีวิตหรือว่าอยากจะมีชีวิตแบบไหน อันหนึ่งที่คนเสียเวลามากนะ ก็คือเสียเวลากับการทำสิ่งที่ไม่ชอบ เราต้องอดทน งานการก็น่าเบื่อ แต่ว่าที่ทำเพราะว่ามีเงิน มีเงินเดือนที่ดีแล้วคิดว่าเราอดทนอีกนิด อดทนอีกหน่อย แล้ววันหน้าจะดีขึ้น แล้วก็เตือนว่าเนี่ยคุณไม่รู้หรอกนะว่าพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่า นะ คุณอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้ก็ได้ อันนี้ก็คล้ายๆกับภาษิตทิเบตนะที่บอกว่าเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อน อย่าไปคิดว่ามีพรุ่งนี้แล้วจึงมีชาติหน้านะ พ้นจากวันนี้ไปก็ชาติหน้าเลย งั้นถ้าเราไม่รู้ว่า พรุ่งนี้จะมีอยู่หรือเปล่าเนี่ย วันนี้ก็ควรจะ ใช้ชีวิตเนี่ย ให้กับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราหรือสิ่งที่มีค่า รวมทั้งสิ่งที่เราชอบด้วย แต่ว่าสิ่งที่เราชอบก็ต้องพิจารณานะว่า มันมีคุณค่าหรือเปล่านะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ใช้เวลาหมดไปกับการเที่ยวการกินดื่มเที่ยวเล่น ก็ชอบเนี่ยแต่ปรากฏว่าไม่มีเวลาให้กับ สิ่งอื่นที่มีคุณค่าไม่มีเวลาให้กับคนรักไม่มีเวลากับพ่อแม่ หรือแม้กระทั่งมีเวลาให้กับตัวเองด้วยซ้ำ การที่คนเราคิดถึงความตายที่จะต้องเกิดขึ้นกับเราเนี่ย แม้ยังไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยมันช่วยทำให้เราตระหนักนะว่า ในเมื่อเวลาเราเหลือน้อยลงไปทุกทีทุกทีเนี่ย ควรใช้เวลาที่มีอยู่ให้มีคุณค่า ไม่ใช่เพียงแค่สนองความอยากของคนอื่น หรือแม้กระทั่งสนองความอยากของกิเลส นะ ในใจเรา อันนี้ท่านเตือนนะให้รู้จัก ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะความไม่ประมาทในพุทธศาสนาก็คือนี้แหละ และถ้าว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเนี่ย ถึงแม้อะไรต้องตายจากโลกนี้ไปนะมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องเสียดาย ที่จริงการใช้ชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ขาดไม่ได้นะ ก็คือ ใช้ เวลาแต่ละวันเพื่อการเตรียมตัว รับมือความตายที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าความตายมาถึงจะทุกข์ทรมานมาก หรือน้อยๆเนี่ยก็ ใช้เวลาแต่ละวันเนี่ยเพื่อการเตรียมตัวรับมือความเจ็บความป่วยที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เพราะก่อนที่เราจะตายเราต้องเจ็บป่วย ส่วนใหญ่นะไม่ได้ตายฉับพลัน และหลายคนเนี่ย แม้ยังไม่ตายเนี่ยแต่ทุกข์ทรมานมากเพราะความเจ็บความปวด ไม่ว่าจะเป็นทุกขเวทนาทางกายหรือความทุกข์ทางใจ เพราะอะไรเพราะว่า ช่วงเวลาที่ปกติสุขเนี่ย ไม่ได้สนใจที่จะเตรียมตัวเลย ทั้งที่ มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าให้ดีก็ใช้เวลาในการเตรียมตัวรับมือกับความผันผวนเปลี่ยนแปลงชีวิต เรียนรู้จากความสูญเสียพลัดพราก เงินหายของหาย ก็ถือมาเป็นแบบฝึกหัดในการ ฝึกใจให้ เผชิญกับสิ่งที่ไม่ถูกใจ หรือความผันผวนของชีวิตได้ เจอคำต่อว่าด่าทอก็ถือว่ามาเป็นเครื่องฝึกใจให้มีความมั่นคงหนักแน่น ถึงเวลาเจ็บเวลาป่วย ก็จะไม่โวยวายตีโพยตีพาย ถึงเวลาตายก็สามารถจะเผชิญความตายได้อย่างสงบ นี่คือบทเรียนนะที่เราสามารถที่จะ ครุ่นคิดหรือใคร่ใคร่ครวญได้นะจากการที่เราลึกถึงความตาย หรือถ้าให้ดีก็ เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของคนที่ใกล้ตายเนี่ยอย่างหมอกฤตไทยเนี่ย ข้อเขียนของหมอกฤตไทยตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ สามารถเตือนใจ ให้เรา ได้ดีนะเพราะเป็นการ เอาประสบการณ์ของคนจริงๆนะ ของคนที่ประสบความเจ็บป่วยจริงๆคนที่ใกล้ตายจริงๆเนี่ยมาบอกเล่า อ่านแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัว ไม่ใช่เป็นเรื่องคิดเอาเอง อันนี้ก็เป็นแง่คิดนะของคนซึ่ง เมื่อ รู้ว่าจะตายเนี่ยแต่ก็ไม่ยอมปล่อยให้ การตายของตนมันไร้ค่านะแต่ว่าเอามาใช้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ที่ยังอยู่